ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปีศาจแดงอุ่นเฉือนหวิวลียง 1-0 ซิวชัย 2 เกมติดปรีซีซั่น 2023 ตัดเกรดและประเด็นหลังเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนโอลิมปิกลียง 1-0 ในเกมอุ่นเครื่องนัด 2 ช่วงปรีซีซั่นที่เอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์เมื่อคืนวันพุธที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้วูบวาบและดูเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าลียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 15 นาทีแรก แต่พวกเขาขาดความเฉียบขาดในการจบสกอร์ ส่งผลให้ครึ่งแรกทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้ เริ่มครึ่งหลังเอริกเทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดงเปลี่ยนตัวรวดเดียว 10 คน พวกเขาเริ่มต้นได้ดีอีกครั้ง ก่อนที่แดเนียลกอกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปี จะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ และเป็นดอนนี่ฟาเดเบกที่วอลเล่เข้าไปอย่างสวยงาม นาทีที่ 49 ซึ่งเป็นประตูชัยให้กับทีม สำหรับเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดที่ 3 ของแมนยูไนเต็ดจะเตะกับอาร์เซนอลคืนวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคมนี้ เวลา 4 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย คะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 11 ตัวจริง 4-3-3 มาเตโควา 6 เต็ม 10 อารอน วาน-บิสซาก้า 6 คะแนน ราฟาแอล วารานกัปตัน 6 คะแนน ลิซานโดร มาร์ติเนซ 6 อัลบาโร่ เฟร์นานเดซ 5.5 คอบบี้ ไมนู 7 เมสัน เมาท์ 6.5 ฮานิบาล เมดบรี 6 อันโตนี่ 6.5 อามาด ดิยัลโล่ 6.5 เจดอน ซานโช่ 6.5 คะแนน ตัวสำรองที่ใช้ จอห์นนี่ อีแวน 6 แดเนียล กอร์ 7.5 เฟร็ด 6 ดอนนี่ ฟาเดเบก 7.5 โจ ฮูกิล 6 มาร์ค คูลาโด 6 แบดดอน วิลเลียม 6 วิลฟิต 6 เฟอร์สัน 5 อีซัก ฮันเซน โอเรน 5 คีแมน แมนยูไนเต็ด คอบบี้ ไมนู เทนฮากคาดหวังว่าซีซั่นนี้จะมีนักเตะดาวรุ่งอย่างน้อย1คนได้รับการเลื่อนขึ้นมาเล่นในทีมชุดแรกแมนยูไนเต็ด ไม่กี่วันก่อนดีแอธเลติกบอกว่ากุนซือปีศาจแดงชื่นชอบฝีเท้ากองกลางวัย 18 ปีรายนี้อย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขากำลังจับตาดูไมนูอยู่ ไมนูเล่นตำแหน่งกองกลางตัวกลาง สามารถเล่นกองกลางตัวต่ำหรือกลางรับได้ เขาจะถอยต่ำไปรับบอลจากเซนเตอร์ฮาล์ฟเวลาที่ทีมเริ่มต้นสร้างเกม เขามีความนิ่งกล้าเล่นและจ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำ สถิติระบุว่าเขาลงเล่นไปทั้งหมด 45 นาที สัมผัสบอลทั้งหมด 48 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 94.3% บอลยาวเข้าเป้า 1 ครั้งจาก 2 บล็อกลูกยิง 2 ดักตัดบอล 2 ประเด็นหลังเกมอธิบายรูปแบบการยืน เอริกเทนฮากเปลี่ยน 2 คนจากเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่ชนะลีด 2-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาเตโควานายทวารและอันโตนี่ตัวจริงแทนทอมฮีตันกับโอมาริฟอร์สัน พวกเขาออกสตาร์ทด้วยรูปแบบการยืน 4-3-3 และสามารถปรับเป็น 4-2-3-1 ได้ ในกรณีรูปแบบ 4-2-3-1 คู่กลาง 2 คนเมาส์หรือเมดบรีสลับกันยืนคู่กับไมนู ขณะที่ผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 10 สลับกันยืนกันระหว่างเมาส์หรือเมดบี้ ในรูปแบบ 4-3-3 แผงกลาง 3 คน เมาส์กับเมดบี้จะยืนเหนือกว่าคอบบี้ไมนู ขณะที่ริมเส้น 2 ฝั่งเป็นอันโตนี่และอามัดเดียโล โดยบางจังหวะทั้งคู่จะสลับตำแหน่งกัน ส่วนเจดอน ซานโชยังคงสวมบทเป็นกองหน้าเป้าตัวหลอก เหมือนเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่ผ่านมา เมาส์กองกลางตัวใหม่ในบทบาทผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 8 โดยก่อนหน้านี้เขาให้สัมภาษณ์กับช่อง MUTV ว่าเขาแฮปปี้สุดๆกับบทบาทดังกล่าว เขาจะถอยลงตามมารับบอลเพื่อเชื่อมเกมในจังหวะที่ทีมสร้างเกม และจะเติมขึ้นสูงเวลาที่ทีมเปิดเกมรุก บางครั้งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อลุ้นทำประตู ส่วนในแง่เกมรับเขาจะไล่เพรสซิ่งกดดันคู่แข่ง ในรูปแบบการยืนเกมรับเป็น 4-1-4-1 ไมนูยืนกลางรับ โดยจะยืนอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟขณะที่เมาส์และเมดบรียืนเหนือไมนู และปีกสองฝั่งเป็นเดียโลกับอันโตนีส่วนหน้าเป้าทิ้งซานโชไว้ ประสบการณ์พาทีมชนะ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเอ่ยชมนักเตะตัวสำรองว่าอาศัยประสบการณ์พาทีมคว้าชัยได้ในเกมอุ่นเกือกนัดชนะลียง 1-0 จากการฟาดแข้งที่เอดินบะระสกอตแลนด์เมื่อวันพุธที่ 19 กรกฎาคม แมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการคว้าชัยเกมปรีซีซั่นเป็นนัดที่ 2 ต่อจากแมตช์ทุบลีด 2-0 ที่ออสโลนอร์เวย์ โดยครึ่งแรกในเกมบุกกับทีมจากลีกเอิงผีแดงยังกระซวกประตูไม่ได้ แม้จะบุกไปดีกว่า กระทั่งเข้าครึ่งหลังซึ่งเทนฮากส่งตัวสำรองลงเล่นหลายราย ทั้งเฟร็ด จอห์นนี่ อีแวน ดอนนี่ ฟาเบก รวมถึงดาวรุ่งดีนกอ ผีแดงก็มาได้ประตูชัยในนาทีที่ 49 จากจังหวะที่กอขุนพลวัย 18 ปีตวัดบอลจากเส้นหลังให้กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์วอลเล่ตุงตะข่าย หลังจบเกมเอาชนะทีมจากลีกเอิงซึ่งไม่สามารถส่งบอลเข้ากรอบแมนยูไนเต็ดได้เลยแม้แต่หนเดียว ตลอด 90 นาที เทนฮากได้กล่าวยกย่องบรรดาตัวสำรองว่าลุกจากมานั่งข้างสนามไปใช้ประสบการณ์พาทีมกำชัยได้ ผมคิดว่ามันเป็นการผสมผสานที่ดีระหว่างนักเตะที่มีประสบการณ์ กับนักเตะหนุ่ม ดอนนี่มีประสบการณ์ เฟร็ดมีประสบการณ์สูง จอห์นนี่ อีแวนมีประสบการณ์มากกว่า ในแดนกลางคุณได้เห็นเด็กหนุ่มว่าสามารถพัฒนาได้จากการเล่นของพวกเขา เพราะพวกเขาได้รับการโค้ช มันเป็นสิ่งที่เราทำงานอย่างหนักเพื่อถ่ายทอดให้พวกเขานำไปใช้ในสนาม ครึ่งแรกเราออกสตาร์ทได้ดี เรามีโอกาสสำคัญ 3 หน มันเป็นสิ่งที่ต้องวิจารณ์ พวกเขาต้องทำประตูให้ได้ มันเป็นปัญหาของเราเมื่อปีก่อน เราต้องตระหนักเรื่องนี้ เราต้องมีความเด็ดขาดมากขึ้น และเฉียบคมในสถานการณ์นี้ แต่การเพรสเราทำได้ดี เราตัดเกมได้ ผมแฮปปี้กับสิ่งนี้ ครึ่งแรกเราเล่นได้อย่างแข็งขัน ครึ่งหลังเราคุมเกมได้มากขึ้น เด็กหนุ่มบางรายมีฟอร์มที่น่าประทับใจ ตอบแล้วเรื่องอนาคต ฟานเดอเบกเปิดปากหลังตะบันให้แมนยูสอยลียง จากภาพรวมอดีตดาวเตะทีมอาแจ็คไม่อาจสร้างชื่อกับผีแดงได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2020 เนื่องจากไม่อาจยึดตำแหน่ง 11 คนแรกของสโมสรได้ กระทั่งหลังหายเจ็บกลับมาลงเล่นเกมอุ่นเกือกกับทีมจากลีกเอิง สตาร์วัย 26 ปีก็ซัดประตูชัยให้ทีมได้ทันที หลังลงสนามเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังไม่ทันไร กระทั่งหลังจบเกมที่สนามรักบี้มารีฟิลสเตเดียม ฟานเดอเบกก็ถูกสื่อสอบถามถึงอนาคตการค้าแข้งในซีซั่นหน้าตามระเบียบ ตอนนี้มันยากที่จะบอกว่าอนาคตของผมอยู่ที่ไหน ผมเพิ่งกลับมาหลังจากบาดเจ็บ และตอนนี้ผมฟิตแล้ว ดังนั้นผมจึงได้ลงเล่นเป็นหนแรกหลังจากผ่านการซ้อมมาได้ 2-3 สัปดาห์ ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถ กองกลางดัชเอ่ย ทุกเรื่องในทุกๆวันสามารถเกิดขึ้นได้ มันยากที่จะบอกในตอนนี้ว่าอนาคตของผมอยู่ที่ไหน ในเกมฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผม ดังนั้นเราต้องรอดูกัน ต่อข้อถามว่าจะค้าแข่งกับผีแดงต่อในซีซั่นหน้าหรือไม่ ฟานเดอเบกเอ่ยว่า ใช่แต่มันมีความเป็นไปได้เช่นกันที่ผมจะย้าย ทุกอย่างเปิดกว้าง มันยากที่จะบอกในตอนนี้ ผมโฟกัสถึงการเรียกความฟิตให้มากที่สุด ทางนี้ฟานเดอเบกเจ้าของค่าตัว 35 ล้านปอนด์ลงเล่นให้แมนเต็ดไปทั้งสิ้น 60 นัด และคลำเป้าได้ 2 ประตูบวกกับ 2 แอสซิสต์ มีเบอร์เสื้อด้วย เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเต็ดอธิบายเหตุผลถึงการตัดสินใจอย่างน่าช็อกเซ็นสัญญาระยะสั้นกับจอห์นนี่อีแวนส์แถมอดีตกองหลังของสโมสรได้หมายเลขเสื้อของผีแดงด้วย เทนฮากสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าอีแวนวัย 35 ปีมาร่วมทีม ภายใต้สัญญาระยะสั้นหลังอดีตเด็กเก่าของสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดถูกเลสเตอร์ปล่อยตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์และเข้าร่วมซ้อมกับสโมสรเก่าในระหว่างมองหาต้นสังกัดใหม่ ต่อกรณีเซ็นสัญญากับอีแวนซึ่งรับใช้แมนเต็ดนาน 9 ปีก่อนย้ายไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชในปี 2015 เทนฮากระบุว่าเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เนื่องจากเรดเดวิลยังขาดนักเตะตัวทีมชาติบางรายที่ยังไม่พร้อมลงสนาม โดยในเกมอุ่นเกือกกับลียงที่เอดินบะระเมื่อวันพุธที่ 19 กรกฎาคม เซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมีชื่อนั่งเป็นตัวสำรอง และถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นในครึ่งหลังด้วย แถมเขาเป็นหนึ่งใน 24 นักเตะปีศาจแดงในการอุ่นเกือกช่วงปรีซีซั่นเช่นกัน ผมรู้จักเขามานานแล้วและผมรู้ว่าแมนเชสเตอร์คือสถานที่ของเขา เขาเข้ามาซ้อมกับเราเพื่อรักษาความฟิต และผมบอกกับเราว่าเรายังไม่มีนักเตะทั้งหมดเข้ามาอยู่กับทีม โดยเฉพาะนักเตะทีมชาติที่ยังได้พักอยู่ กุนซือนัดเอ่ยเมื่อ 19 กรกฎาคมกับ MUTV ผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จอห์นนี่สามารถรักษาความฟิตได้ และเขาสามารถช่วยเราลงเล่นได้ เรารู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง แต่ขณะเดียวกันเขาเป็นนักเตะที่มีบุคลิกภาพที่ดี เขาสามารถช่วยนักเตะหนุ่มได้ โดยเฉพาะมันเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันอีแวนส์ได้รับมอบเสื้อหมายเลข 27 ของแมนเต็ดซึ่งเคยเป็นของอเล็กเตลเลสแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลที่ย้ายไปเล่นให้เซบียาแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อน และจ่อเซ็นสัญญากับอัลนัสเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบีย ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นดาวยิงตัวหลักของทีม โดยเสื้อหมายเลขนี้วาเวกฮอสกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ที่ถูกยืมมาจากเบอร์ลี่ซีซั่นก่อน เคยสวมลงเล่นให้ผีแดงเช่นกัน ได้ใจแฟนแมนยูไม่ต้องรอชูเสื้อ อันเดโอนาน่ายันเองเตรียมซบแมนเต็ดพร้อมชูเอริกเทนฮากเป็นปรมาจารย์ของตัวเองและขอคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกร่วมกับปีศาจแดงหลังซีซั่นก่อนต้องผิดหวังกับอินเตอร์ อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานยืนยันด้วยตัวเองว่ากำลังจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตื่นเต้นที่จะหวนร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหลังเคยอยู่ด้วยกันในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาแล้ว นายดันแคเมรูนวัย 27 ปีเดินทางมาตรวจร่างกายกับปีศาจแดงแล้วหลังทีมดังพรีเมียร์ลีกยอมจ่ายค่าตัวให้กับงูใหญ่จำนวน 43.8 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 3.4 ล้านปอนด์ โอนาน่าเผยผ่านกาซตาเดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลีว่าตอนนี้ผมต้องการเริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นและกับโค้ชที่เป็นปรมาจารย์สำหรับผม ผมจะได้ไปลีกที่ยิ่งใหญ่และสโมสรที่ยอดเยี่ยมซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับอินเตอร์ ผมจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดและทุ่มเททุกอย่างทุกวันเพื่อแสดงให้แฟนบอลเห็นว่าผมเป็นอย่างไรผมเป็นคนที่ต้องการความท้าทายใหม่ๆเสมอการได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกและสำหรับสโมสรอย่างแมนเต็ดนั้นเป็นเรื่องที่ไม่อาจปฏิเสธได้โอนาน่ากล่าว พร้อมกันนี้โอนาน่ายังหวังที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับแมนเต็ดหลังฤดูกาลที่แล้วต้องพบกับความผิดหวังที่อินเตอร์แพ้แมนซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ มันทั้งมีความภาคภูมิใจและความโศกเศร้าคุณคงไม่รู้หรอกว่าผมอยากจะนำถ้วยรางวัลมาสู่เมืองมิลานเฉลิมฉลองร่วมกับผู้คนของเรามากแค่ไหนเราใกล้จะได้สัมผัสมันแล้วเราสมควรได้รับมัน เราเล่นสู้กับแมนซิตี้ได้สูสีมีเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นที่ขาดหายไปแต่นี่คือฟุตบอลโดยส่วนตัวแล้วผมหวังที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับแมนเต็ดแต่ผมก็หวังว่าอินเตอร์จะได้ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศอีกครั้งและคว้าแชมป์ให้ได้โอนาน่าทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ